สวัสดีค่ะ กำลังจะออกไปสู่แสงสว่างนะคะ ซึ่งแสงสว่างอันนั้น เป็น ประติมากรรมอันงดงามนะคะ เป็นสิ่งสถาปัตยกรรมที่งดงาม ของเมืองโคโลนนะคะ อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พาไปชมพระวิหาร Kölner Dome นะคะ พระวิหารคู่บ้านคู่เมืองของชาวโคโลนนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเห็น กันอยู่บ่อยๆนะคะ กับการนำเสนอพระวิหาร โอ้ยหนาว กับการนำเสนอพระวิหารนะคะ ของเมืองโคโลนจะเห็นอยู่บ่อยๆนะ เพราะว่า อยู่ที่เมืองนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมไปนั่งนะคะ กล้องจะได้ไม่สั่น ช่วงนี้พยายามแบบว่า ถ่ายแบบไม่ให้กล้องสั่นนะคะ คนดูจะได้ไม่เวียนหัว เพราะอยากจะเป็นยูทูบเบอร์กับเขาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเดือนมกรานะคะ ของปี 2021 นะคะ ตุ๊กเจโลก็นั่งอยู่หน้าพระวิหารนะคะ ทางเข้าของพระวิหาร Kölner Dome นะคะ อุ้ยหนาว วันนี้น่าจะประมาณ2องศานะคะ พระวิหาร Kölner Dome นะคะ ก็เป็น พระวิหาร โอ้ยหนาว พระวิหารสถาปัตยกรรม สไตล์ โกธิกนะคะ ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่า Cathedral Church of Saint Peter นะคะ ก็คือพระวิหารของเซนต์ปีเตอร์นั่นเองนะคะ แต่ถ้า คนเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียก อันนี้ว่า Kölner Dome นะคะ โดมก็คือพระวิหารนั่นเองนะคะ ชมบรรยากาศด้านหน้ากันนะคะเงียบเหงานะคะ ช่วง โควิดนะคะ ช่วงโควิด ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะของ เมืองโคโลนนะคะ สถานีรถไฟหลักนะคะ Cologne Center Station ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคนภาษาอังกฤษอ่านก็จะอ่านออกว่า Köln HBF นะคะ แต่ถ้าเรียกเป็นภาษาเยอรมันเขาจะออกเสียงว่า Köln Hauptbahnhof นะคะ อันนี้ก็เป็นย่านที่จะมุ่งหน้าไปสู่ย่านช้อปปิ้งนะคะ ย่านช้อปปิ้งของเมืองโคโลนนี่เองนะคะ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามของพระวิหาร Kölner Dome จะมี ร้านกาแฟร้านโปรดโปรดมากๆเลยก็คือร้านนี้นะคะ ชื่อร้านไรชาร์ดเค้กนะคะ เป็นร้านกาแฟที่ เพื่อนๆพี่ๆที่มาจากเมืองไทยได้มาเยี่ยม ตุ๊กเจโลนะคะ ก็ได้พามา ดื่มกาแฟที่นั่นติดใจกันทุกคนเลยค่ะ ทุกคนจริงๆไม่ได้โม้ค่ะ เห็นแวบๆก็เป็น 4711 ค่ะคือน้ำหอมที่ว่า ชาวโคโลนเช่นกันนะคะ น้ำหอม 4711 ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะแต่ว่ากล้องจะสั่นนิดนึงพยายามไม่ เคลื่อนไหวตัวเองนะคะ มาเล่ากันนิดนึงนะคะ ปราสาท พระวิหาร Kölner Dome เนี่ย ที่บอกว่าเป็นปราสาทเก่าแก่นะคะเก่าแก่มากๆนะคะเริ่มก่อสร้างเมื่อคริสตศักราชนะคะ1248นะคะ แล้วก็สร้างหยุดหยุดสร้างหยุดหยุดอยู่นั่นนะคะจนมาสร้างเสร็จสิ้นเมื่อปี 1880 นะคะแล้วก็ มีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ 1950 เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยอุ้ยกล้องสั่นหนาวด้วยเนี่ยหนาวแล้วมือมันสั่น ตั้งแต่ปี 1950 เนี่ย ก็เริ่มปรับปรุงมาเป็นบางจุดบางจุดมาโดยตลอดนะคะปรับปรุงเรื่อยๆนะคะพระวิหารมีการปรับปรุงอันนี้คือหนาวในนี่ที่สั่นๆเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะ พระวิหารมีความสูง ความสูงเท่าไหร่นะ157 เมตรนะคะ157 เมตรนะคะ สามารถเดินไปจากข้างล่างไปถึงยอดได้นะคะจะมีบันไดเดินแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเจโลไม่กล้าเดินนะคะเพราะว่ากลัวตกลงมานะคะเพราะว่า มันก็สูงพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็เคยมีเด็กน้อยโดดลงมาด้วยแล้วก็ตุยนะคะตุบตุยเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะเช็คเวลาก่อนพอดีต้องไปหาหมอกล้องสั่นนิดนึงนะคะ เช็คเวลาหาหมอเพราะยังมีเวลาอีกประมาณ10 นาทีนะคะ จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ จะถ่าย Kölner Dome เนี่ยพระวิหาร Kölner Dome เนี่ยให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะคะในคลิปของเจโล ที่ทำมานะคะ ตั้งแต่เก่าก่อนนะคะจนถึงคลิปปัจจุบันเนี่ยเพราะว่า พระวิหาร Kölner Dome เป็นพระวิหารที่วิจิตรมากนะคะและเก่าแก่มากนะคะและเคยส่งผ่าน สงครามโลกครั้งที่2มาแล้วนะคะ สมัยสงครามเย็นและก็ไม่เป็นอะไรเลยนะคะคือ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ก็มีการระเบิดตุ้มตามตุ้มตามกันนะคะแต่ว่าพระวิหารเนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาพ ไม่เขาเรียกใช้ขอใช้คำเรียกรวมๆว่า ไม่พังนะคะ แต่ว่าตึกอื่นๆเนี่ยเขาก็พังกันหมดนะคะ เนี่ยสวยมากเลยนะคะ สวยมากมายนะคะ ประตูก็ยังสวยเลย เดี๋ยวจะเดินไวๆนิดนึงนะคะ จะพยายามไม่ให้กล้องมันไหวนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะแล้วก็เป็นนักโบสถ์ อันนี้คือนักโบสถ์นะคะ ช่วงนี้ก็จะเข้าก็ยากนิดนึงนะคะเลือกที่จะไม่เข้าดีกว่าปกติเนี่ยเจโลก็จะเข้าไป ขอพรในโบสถ์นะคะอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะก็ ไม่ได้เข้าไปเลยเพราะว่ากลัวแล้วก็ รู้สึกว่าน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์เนี่ยก็จะไม่มีการวางน้ำมนต์มาให้เราได้ พรมน้ำมนต์เองนะคะเหมือนแต่ก่อนนะคะก็เลย ช่วงนี้ก็พักก่อนละกันนะคะตัวไก่ตัวมัน โตไผ่โตมันเด้อนะคะ แล้วก็จะเดินไปมุ่งไปสู่ทางย่านของช้อปปิ้งนะคะ อย่างที่บอกว่า มันมีป้าย 4711 นะคะน้ำหอมอยู่นะคะด้าน ข้างๆนะคะ ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นช็อปของหลุยส์วิตตองเนาะ แล้วก็ ตอนนี้นางก็ย้ายไป อีกมุมหนึ่ง นะคะเพราะว่า มีก่อสร้างตึกอันนี้นะคะมีการแบบปรับปรุงตึกนะคะ แล้วก็ก่อสร้างใหม่นะคะช็อปหลายช็อปก็ย้ายไปอีก โซนหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเดินไปตรง ช็อปของน้ำหอม 4711 นะคะแล้วจะ pan กล้องมาให้ดูพระวิหารอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะ สวัสดีกัน ไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวพอจะ ไลฟ์อีกนะคะของพระวิหาร Kölner Dome มุมอื่นๆนะคะแล้วก็ถ้าหลังโควิดแล้วเนี่ย จะเข้าไป พาไปชมนะคะในมุมของ ส่วนของด้านในของพระวิหารอันนี้ช็อป 4711 นะคะ ตอนนี้มันปิดนะคะพอล็อกดาวน์ มาโคโลนต้องซื้อน้ำหอม 4711 กลับบ้านนะคะ สักขวดก็ยังดีนะคะ นี่นะคะพระวิหาร47ไม่ใช่พระวิหาร Kölner Dome นะคะ เมืองโคโลนนะคะกับวันที่หนาวเหน็บนะคะมือจะแข็งแล้วนะคะยังไงก็สวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ คนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะสวัสดีค่ะ